ครับ ครับสวัสดีครับรักนักสู้วิชาของปู่ขนมต้มทั้งหลายนะครับ ก็มากันเฉียกเช่นเคย กับการวิเคราะห์วิจารณ์มวยชอบหลังชั่งนะครับ ก่อนปล่อยตัวน้ำหนักเนื้อตัวครับ แล้วก็ สิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆนะครับนี่เป็นคือ สิ่งที่ท่านต้องติดตามนะครับ ก็กดติดตามไว้นะครับ กดกระดิ่งไว้แล้วท่านจะได้พบกับผมในชอบหลังชั่งนะครับ น้ำหนักเนื้อตัวนักมวยวันนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ มันเป็นจุดๆนะครับจุด9ไกลสุดวันนี้นะครับมันก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ก็ก่อนจะนำเรียนก็ฝากถึงผู้มีพระคุณเช่นเดิมนะครับสโบเบ็ต359ครับเว็บแทงมวยออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นเดี่ยวสเต็ปครับออกตัวบางทุนจบที่เว็บเดียวการเงินมั่นคงถาวรเบิกถอนได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับ แอดเข้าไปเลยมีแอดนำหน้านะครับ @359SBOBET ครับผมจะลงลิงก์ไว้ตรงใต้คลิปใต้โพสต์นะครับ ปักหมุดไว้ตรงนั้นแหละนะครับตรงที่แสดงความคิดเห็นนะครับ สนใจก็เลื่อนขึ้นไปดูนะครับ มาไปกันเลยครับคู่แรกนะครับมวยรอบปูนเสือสายบีครั้งที่20ครับ ดาบดำปตท.ทองทวีครับพบกับเจ้าฉลามเสือ นายกเอท่าสลาครับ ก็คู่นี้ ก็ จะมีส่วนเสียเปรียบได้เปรียบกันก็คือ เจ้าฉลามเสือนี่มันจะได้สูงกว่านะครับ สูงกว่าโอ้เกือบ5 เซนน่ะ นะ รูปร่างเนื้อตัวเมื่อเช้านี้ก็นั่นเปี้ยเลยนะครับเจ้าฉลามเสือมาลดจุด5นะครับ เจ้าดาบดำนี่เมื่อเช้านี้ก็ คุณเตี้ย101นะครับก็มวยหูเตี้ย101พามานะครับมาชั่งน้ำหนัก เจ้าเพชรสมนึกนะครับ เพชรสมนึกสอตะกุดทองนะครับเมื่อก่อนนี่โอ้โหเตียต่อยแถวบ้านนอก หาตัวตียากครับรายนี้นะครับ แล้วก็มาอยู่กับเฮียตีนะครับรู้สึกว่าจะใช้สีเสื้อที่เด็ด99นะครับ ส่วนเจ้าฉลามเสือนายกเทศลานี่ก็หรือว่าเจ้าฉลามขาวอบต.สันโลดนี่ก็ไม่ต้องสืบละซ้อมอยู่สอโชคมีชัย ทำมวยแข็งแกร่งแข็งแรงครับสอโชคมีชัยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าบุญชนะอะไรประมาณนั้นนะครับ โอ้โหมวยสอโชคมีชัยทำมวยออกมาเนี่ย ไม่ต้องสืบเลยนะครับและการกลับมาของเจ้าฉลามเสือในแมตช์นี้ กับไฟที่ชนะเจ้าบัลลังก์ทรัพย์ในไฟล่าสุดนั้น มองเห็นแล้วว่าแข็งแกร่งขึ้นเยอะผิดหูผิดตาไปเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเดโชเล็กก็ผิดหูผิดตาไปเยอะครับ นะ สองคนนี้เนี่ยตามที่ผมมองดูผิดหูผิดตาไปเยอะเลยนะครับ แต่ถึงกระไรแล้วนะครับเต็งจ๋าอย่างเจ้าดาบดำนี่ครับมันก็คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วนะครับเลทตอนนี้คาดการไม่ต่ำกว่า 53 นะครับ ก็ยังชอบไปที่ดาบดำเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ ต้องดูด้วยว่าสกอร์ต่ำทำงานไหม ถ้าสกอร์ต่ำไม่ทำงานแล้วก็ หรือว่าไม่มีบทนับบทน็อกบทนับนี่ก็ไม่แน่นะครับ เพราะการกลับมาของเจ้าฉลามเสือในแมตช์นี้ในไฟ หลังๆนี่โอ้โหผิดหูผิดตาบอกได้คำเดียวครับผิดหูผิดตาเหลือเกินนะครับ แล้วก็ซ้อมสอโชคมีชัยเนี่ย ซึ่งเป็นอะไรที่เป็นไปได้หมดนะครับ แต่เบื้องต้นก็ยังชอบไปที่ดาบดำนะครับเต็งจ๋าของใครๆทั้งหลายคนนะครับ มาถึงคู่2ครับ บาปพิภพเอราวัณครับ พบกับเจ้าเดโชเล็กปวลีลักษ์ครับ สายบีครั้งที่20นะครับพิกัด121ปอนด์เหมือนกันนะครับ เป็นสงขลาดาร์บี้แมตช์นะครับนะ ไกลสุดของวันนี้ครับบาปพิภพเอราวัณครับ.9นะครับ ไกลสุดวันนี้.9นะครับ ส่วนเจ้าเดโชเล็กนี่ก็มาเท่าพิกัดนะครับ เจ้าป่าพิภพนี่ เป็นนักชกคนเดียวนะที่เขาว่าซ้อมอยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็ซ้อมอยู่ยะลานะครับ ก็ซุ่มซ้อมอยู่แถวโน้นนะครับ แล้วขึ้นมาเก็บตัวอยู่ กับเอราวัณนะครับแล้วก็เตรียมตัวขึ้นมากทบนะครับ17 ปีนะครับไม่ใช่18 ปีนะเจ้าป่าพิภพ เจ้าเดโชเล็ก19นะครับ อยากเป็นดาร์บี้แมตช์สงขลาแต่ว่า เจ้าป่าพิภพซ้อมอยู่ยะลานะครับ ส่วนคู่แรกนี่ก็เป็นร้อยเอ็ดกับนครศรีธรรมราชนะครับ เหนือเจอใต้นะครับ ไออีสานเจอใต้แล้วก็เป็นใต้เจอใต้นะครับคู่2นะครับ ฝีมือกว่าหลากหลายครบเครื่องนะครับสำหรับเจ้าป่าพิภพนะครับ ถ้ามองเห็นนะครับถ้าเจ้าป่าพิภพมองเห็นคุณสมบัติของตัวเองนะครับว่าตัวเองมีหมัด ว่าหมัดตัวเองนี่หนักนะครับ ก็คงจะไปซุ่มซ้อมนะครับ ออกหมัดบ่อยๆนะครับแล้วก็เพิ่มน้ำหนักหมัดเข้าไปอีก ก็เป็นสิ่งอันตราย ต่อคู่ชกหลายๆคนเลยในไฟต่อไปนะครับ ถ้ารู้จักนะครับเอานำมาใช้นะครับพรสวรรค์ลายนี้อันนี้นะครับ และเสริมไปด้วยพรแสวงนะครับสำหรับเจ้าป่าพิภพ สำหรับพรสวรรค์นี่เราก็ได้เห็นกันอยู่แล้วนะครับกับการ หักปากกาเซียนที่ไฟที่เจอกับเจ้าเพชรอ่าวไทยนะครับ ก็คงจะทำให้เขา ตระหนักดีว่าตัวเองมีอะไรดีนะครับ ก็คงจะไม่เป็น สิ่งที่ลำบากเท่าไหร่กับการที่จะเอาชัยชนะจากเจ้าเดโชเล็กได้นะครับ ถ้ารู้จักตัวเองถ้ารู้จัก ว่าหมัดตัวเองดีนะครับ แต่สำหรับเจ้าเดโชเล็กบวริลักษ์นะครับกลับมาในไฟ ชนะเจ้ามังกรหยกนี่ก็โอ้โห เหลือลายครับนะกินปลายตัวนี้นะครับฝีมือครบเครื่องเขาในเหนียวหนึบเลยทีเดียวนะครับ แต่ถึงกระไรแล้วนะครับผมยังเชื่อมั่นว่าเจ้าป่าพิภพ มันเห็นแล้วว่าตัวเองมันหนักครับ มันคงเห็นแล้วล่ะว่าตัวเองมีหมัดนะครับ นะ ก็คงจะหาจังหวะต่อยนะครับ ก็คงจะเอาเจ้าเดโชเล็กอยู่นะครับ ชอบไปที่ป่าพิภพเอราวัณครับ มาถึงคู่รองครับ พิกัด127ปอนด์นะครับ ยอดเพชรเจริญพอเจริญแพทย์นะครับหรือว่าเจ้าศักดิ์มงคลสมศักดิ์ก่อสร้างนะครับ เด็กหนุ่มวัย20 ปีครับมวยขวาจาก โคราชนะครับ แม่มวยนะครับ เจ้า ยอดเพชรนี่มัน ชนะติดต่อกันมาหลายไฟเหลือเกินครับ10 กว่าไฟอ่ะ17 18 ไฟอ่ะนะ บอกว่าสดเหลือเกินอ่ะสดเหลือหลายนะ มาเจอกับรุ่นพี่นะครับ กระดูก แข็งโป๊กบิ๊กแบงค์ชอโคยูฮาอิสุนะครับ ของดีจากอุบลรุ่นพี่23 ปีครับนะทีมงานของเสียคำจันทร์ซาวคอนเชตนะครับ ก็ ในครั้งที่เจ้าบิ๊กแบงค์มันเคยแพ้มานี่มันจะเป็นมวยไปจับจูดนะครับ คือเป็นมวยแทนนะ โดยส่วนมากที่มัน มาแพ้นี่ เขาเอามันมาใช้บริการเสริมแค่นั้นเองนะครับที่มันแพ้บ่อยๆนะครับ คือมาแบบไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้ตั้งหลักอ่ะ มาเอาค่าตัวก็กลับนะครับ แต่ในแมตช์นี้นะครับ บอกได้เลยว่าครับ คู่ซ้อมนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ซ้อมดีซ้อมเยี่ยมครับบิ๊กแบงค์ไฟนี้นะครับ สด บทเก๋านะครับ มองกันอย่างนี้เลยนะครับ บิ๊กแบงค์นี่มีลูกหนักนะครับ ทีมงานพี่เลี้ยงสตาฟโค้ชบอกได้เลยว่าวันนี้มีทีเด็ดให้ดูแน่นอนนะครับก็คงจะเป็นลูกหนักๆนั่นแหละนะครับ แล้วก็จังเจ้ายอดเพชรนี่นะ มันมีจุดอ่อนอยู่ที่ขานะครับ เมื่อ2-3 ปีก่อนนี่นะครับผมจำได้โดนเตะขานะครับตอนนั้นรู้สึกจะ ใครอะเตะขามันอะ นับ8เลยอะ ถึงน็อกเลยมั่งตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดนะ แต่มาแมตช์นี้นี่โอ้โห17-18 ไฟนะครับ ไม่เคยแพ้เลยนะครับ ชนะมาตลอดครับสูง190 เซนติเมตรครับ จะเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาไหมกับเจ้าบิ๊กแบงค์นะครับ นะ ก็สูงเกินกันผมคิดว่าไม่ต่ำกว่า 15-16 เซนแหละวันนี้นะครับกับเจ้าบิ๊กแบงค์เนี่ย เจ้าบิ๊กแบงค์จะใช้ความฉลาดความเก๋าเอาอยู่ไหมนะครับ ถ้าเตะขาต่อยหมัดเตะขาขว้างกระจกไปเรื่อยก็ไม่แน่นะครับ อาจจะเป็นจุดเดียวที่ จะทำให้เจ้ายอดเพชร เพลี่ยงพล้ำไปได้นะครับ แต่สำหรับเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นนี่ผมยังชอบไปที่เจ้าบิ๊กแบงค์เหมือนเดิมนะครับ ชอบสกอร์ต่ำนะครับ การเข้าบิ๊กแบงค์ไม่ใช่ว่า จะเข้ากันแบบ ตั้งอกตั้งใจเข้านะครับ เราเข้ากันแค่2ยกนะครับ ดูเลย2ยกนะครับไม่ต้องดูมากนะครับเอา2ยกพอไม่ต้องถามยกหรอก ถ้าเจ้าบิ๊กแบงค์มีอะไรที่ว่าเป็นที่ หวัดเสียวหรือว่าเป็นที่ ชื่นอกชื่นใจ กับ FC บิ๊กแบงค์แล้วก็ นั่นแหละเข้าได้เลยแต่ถ้าไม่มี1 2 3 1 2ไม่มีอะไรที่จะไป ทำให้เจ้ายอดเพชร ล่วงหล่นลงไปให้กรรมการนับได้นั่นก็ โดดมาอยู่ยอดเพชรยาวเลยนะครับ นะบอกได้อย่างนี้นะครับแต่เบื้องต้น ซื้อความหนักแรงไปที่บิ๊กแบงค์ชอโคยุฮะอีสุครับ มาถึงคู่เอกครับเขี้ยวพระรันชัยครับพบกับเจ้าเพชรไพลินศิษย์หนุ่มน้อยครับ เจ้าเขี้ยวพระรันชัยครับ ลดจุด6นะครับเพชรไพลินมาเท่าพิกัดนะครับ มวยคู่นี้ก็ใช้บริการกันมาแล้ว3ครั้งนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่4นะครับ โดยครั้งล่าสุดนั้น เป็นเจ้าเพชรไพลินครับเป็นผู้ชนะมานะครับโดยที่เจ้าเขี้ยวต่อให้115ปอนด์ต่อ117ปอนด์นะครับ กับแมตช์ที่เจ้าเพชรไพลินชนะมาก็ได้น้ำหนัก2ปอนด์นะครับ ก่อนหน้านั้นก็เจ้าเขี้ยวชนะมาหมดนะครับ ชนะ2แพ้1นะครับ โดยไฟล่าสุดนี่มาชนะก็คือการต่อน้ำหนักให้เจ้าเพชรไพลิน2ปอนด์นะครับ มาวันนี้เพิ่มเวทเป็น118ปอนด์ครับ ซึ่งเป็นเวทที่เจ้าเขี้ยวไม่ต้องทำอะไรมากมายนะครับ ปล่อยขึ้นมาแบบ เป็นเวทที่ถนัดเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับเจ้าเขี้ยวนะครับ นะ คลิปก่อนนั้นผมให้เจ้าที่เพชรไพลินศิษย์หนุ่มน้อยนะครับหรือว่าสจโต้งปลาจีนนะครับ มาวันนี้ผมขอกลับลำครับ ขอกลับลำมาอยู่ที่เจ้าเขี้ยวพลันชัยนะครับ วันนี้ก็คงจะเป็นมวยหูบักโจ้โคราชนะครับขึ้นไปเป่าคาถา แทน ท่านโกเดะนะครับ น่าจะเป็นพี่บักโจ้นะครับขึ้นไปเป่าคาถาให้วันนี้นะครับ ขอกลับลำมาอยู่ที่เขี้ยวพลันชัยครับ สาเหตุก็เพราะเวทนะครับ เพราะเวทนะครับ รู้สึกจะกินช่างขึ้นเป็น119ด้วยซ้ำนะครับวันนี้นะครับ นะ ชอบไปที่เขี้ยวครับ สรุปให้อีกทีครับ คู่แรกก็ชอบที่ดาบดำคู่2ชอบป่าพิภพ คู่3ชอบบิ๊กแบงค์2ยกนะครับ คู่เอกชอบเชี่ยวพระรันชัยครับกลับลำมาอยู่ที่เจ้าเขี้ยวนะครับ ก่อนจะไปถึงมวยดีอิสโคตรเด็ดและก็อภิมหาโคตรเด็ด7ย่านน้ำ ก็ฝากถึงผู้มีพระคุณเช่นเดิมครับสบอเบ็ด359ครับ add เข้าไปนะครับ มี at นำหน้านะครับ @359SBOBT ครับ ผมจะลงลิงก์ปักหมุดไว้ที่แสดงความคิดเห็นนะครับสนใจก็เลื่อนขึ้นไปดูนะครับ มาถึงมวยดีอิสโคตรเด็ดประจำแมตช์นี้นะครับ มวยดีอิสโคตรเด็ดประจำแมตช์นี้ มอบให้กับเขาเลยครับ คนที่มีพรสวรรค์นะครับ ปาพิภพเอราวัณครับ หนึ่งเดียวคนหนึ่งเดียว ที่ซ้อมอยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ คือจังหวัดยะลานะครับ คงจะไปซุ่มซ้อม เพิ่มพระกำลังหมัดให้หนักกว่าเดิมนะครับเพื่อจะมาต่อกรในไฟในแมตช์ต่อไปนะครับ จึงให้เป็นดีอิสอคอเด็ด เป็นที่เรียบร้อยครับปาพิภพเอราวัณนะครับ มาถึงมวยอภิมหาโคตรเด็ดเจ็ดย่านน้ำประจำแมตช์นี้นะครับ มอบให้เขาเลยครับ เขี้ยวพระรันชัยครับ กลับลำมาอยู่เจ้าเขี้ยว ยกให้เป็นอภิมหาโคตรเด็ดเจ็ดย่านน้ำไปเลยนะครับ เขี้ยวพระรันชัยนะครับเป็นอภิมหาโคตรเด็ดเจ็ดย่านน้ำนะครับ สลับหันหลังเล่น วันนี้ ก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ เต็งจ๋านะครับดาบดำปตททองทวีครับ เป็น หันหลังเล่นตีลังกาเล่นนะครับดาบดำปตททองทวีครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ อยู่ตัวดีก็อย่าลืมบังทุนนะครับ อย่าได้ชะล่าใจอย่าได้ประมาทนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะครับอยู่ตัวดีก็อย่าลืมบังทุน กินสองข้างเสมอขอ จัดไปเลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ออกจากบ้านก็อย่าลืมสวมแมสนะครับ ออกไปไหนออกไป จะไปทำธุระปะปังอะไรที่ไหน หรือจะไปทำธุรกรรมอะไรที่ไหนนะครับก็อย่าลืมแมสนะครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใยครับจากกระผมนักสู้วิชาของปู่ขนมต้มนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับกับ ศึก มวยไทยเกียรติศรี ฉีก ทุกชั้นอากาศ สวัสดีครับ